สวัสดีค่ะพบกับครัวไฮโซบ้านนอก by ปูเป้คิทเช่นนะคะ วันนี้ปูก็จะมาทำหมกหัวปลีนะคะ วันนี้ก็เตรียมไว้แล้วตัดหัวปลีมาจากสวนนะคะ นี่ส่วนประกอบคือมีหัวปลีนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นปูเอาแช่น้ำมะนาวก่อนนะคะ มันก็จะได้ไม่ดำไป จริงๆตอนเอาขึ้นมาใหม่ๆก็คือยังขาวนวลอันนี้ปูเอาขึ้นมาได้สักพักแล้วนะคะ ก็จะมีพริกแกงนะคะ ปูใช้พริกแกงใต้โขลกกับหัวหอมนะคะ อีกรอบใส่หัวหอมลงไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็เป็นพริกแกงใต้นะคะ ตัวเนี้ยเผ็ดแน่นอนปูอยากได้ออกที่มันออกเผ็ดๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะหมกใส่ไก่ค่ะวันนี้ค่ะ มีไก่ แล้วก็จะมีใบแมงลักนะคะ ขาดไม่ได้เลย แล้วก็ใบแมงลักแล้วก็จะมีไข่ดูก่อนนะคะ ไข่อาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้อยากให้ออกเป็นแนวอีสานอีสานหน่อยก็จะไม่ใส่ไข่ลงไปนะคะ หรือว่าแล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยปูก็มีใบตองตัดมาจากสวนนะคะเนี่ยเป็นใบตองเอาไว้สำหรับที่ว่าเราห่อนะคะ อันดับแรกเราก็ใส่ไก่ลงไปก่อนเลยค่ะ นิดนึงกันช้อนนิดนึงใส่ไก่ลงไป ตามด้วยพริกแกงค่ะ แกงลงไป แล้วก็คนเลยนะคะแล้วปูจะขยำอีกทีตอนที่เอาหัวปลีใส่ไป แน่นอนว่าเผ็ดแน่นอน <laughs> อยากทานเผ็ดๆ แล้วก็เครื่องแกงเยอะมากค่ะวันนี้ ที่จริงก็ถ้าทำเป็นอีสานปูก็จะโขลกเครื่องแกงอีสานนะคะ แต่นี่ปูอยากให้มันเผ็ดๆหน่อยก็จะเป็นเครื่องแกงใต้นะคะนี่ค่ะหอมมากเลยค่ะหอมหอมพริกไทยหอมขมิ้นค่ะ เครื่องแกงตัวนี้ค่ะโอเคนะคะ ทีนี้ปูก็จะใส่หัวปลีลงไปเลยนะคะ ใส่หัวปลีลงไปค่ะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปหมดเลยนะคะ เราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่หัวปลีลงไป เสร็จแล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะแล้วปุ๊กก็ได้ <coughs> ปุ๊กขออภัยนะคะปุ๊กก็ได้ใส่เกลือลงไปในนั่นเล็กน้อยแล้วนะคะ ในไก่นะคะก็จะเค็ม เพราะว่าเราต้องหมก <coughs> ออกไม่เค็มเท่าไหร่ เดี๋ยวใส่ผงปรุงรสลงไปด้วยนะคะค่ะนิดนึงค่ะ เพิ่มความแซ่บนัวค่ะเรามาคลุกกันเลยคนให้เข้ากันนะคะจะได้ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ ออกไทยๆหน่อยก็จะใส่กะทิลงไปสัก3ช้อนนะคะ 2-3ช้อน แต่ว่าปูไม่เอานะคะ ปูจะให้มันออกเป็น แห้งๆ เป็นอีสานอีสานเลยนะคะ อร่อย หอมอร่อยค่ะ จริงๆมันก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เราไม่ อันนี้ปูจะไม่เติมไข่ลงไป ปูจะมันจะได้รส ถ้าเราไม่เติมไข่มันก็จะได้รสหัวปลีจริงๆนะคะ เวลาที่เรากินกับเครื่องแกงอะไรเงี้ย เราก็จะได้รสชาติจริงๆ ปูคิดว่ามันอร่อยแล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะสีสัน ดูค่ะ สีสันหมกหัวปลีของปู น้ำปูก็จะใส่ใบแมงลักลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเยอะๆเลย เหมือนหมกใบแมงลักเลยตอนเนี้ย <laughs> อันนี้มัดหนึ่ง ซื้อมามัดหนึ่ง5 บาท เต็มกะละมัง เต็มกะละมังไปแล้วนะคะ ตอนนี้ <laughs> ใส่เราเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าหมกหัวปลีหรือว่าหมกใบแมงลักนะคะ ตอนนี้ ใบแมงลักเยอะมาก แต่ว่าปูอยากได้ใส่เยอะๆนะคะ เคล้าให้เข้ากันเลย คิดว่าน่าจะอร่อยนะคะ ดูละ ดูค่ะ เรียบร้อยแล้ว น่าทานมากเลยค่ะ หมกหัวปลีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาห่อใบตองกันเลยนะคะ ตอนนี้ เราก็จะมาห่อใส่ใบตอง โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาห่อใบตองค่ะ ถ่ายรูปสักหน่อย สีสันสวยงามนะคะ โอเคค่ะ นี่ใบตองที่ปูใช้สำหรับลนไฟไว้แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็จะเลือกเอาที่ สวยๆหน่อย ส่วนตัวที่รองมาก็อาจจะเล็กลงมาหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ประมาณนี้ได้ สลับกันอย่างนี้นะคะ เราจะมาห่อสักหมกเนาะ ห่อลงไปเลย น่าทานมากเลยค่ะ ตัวนี้ ใหญ่ไปไหมเนาะเดี๋ยวเรามาห่อกัน แต่ผมคิดว่าน่าจะพอดีนะคะ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ค่ะ ว้าว เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ ห่อง่ายนะคะ ผมก็ใช้ไม้จิ้มฟัน กัดลงไปนะคะ เหมือนเดิม กัดเป็น ค่ะ อยู่ไหมเนาะ เสร็จนะคะ เรียบร้อยนะคะ อยู่นะคะตอนนี้ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ห่อหมกปูนะคะ จะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็จะไปนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ